คุณอรวรรณค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรค่าจนค่ะ และก็จิตอาสาที่เคารพอย่างสูงทุกท่านค่ะ ชื่ออรวรรณนะคะ ชื่อเล่นกันหาค่ะ อยู่จังหวัดยะลาค่ะ ยกมือวันนี้นะคะ ยกมือตั้งแต่ตีสิบครึ่งค่ะ แต่ว่าไม่ไม่รู้ทำไม เดี๋ยวมันหลุด เดี๋ยวมันหายไปค่ะ แต่ว่านี่ก็นั่งนั่งคิดอยู่ค่ะ อีวันนี้เราอยากส่งการบ้านเนาะแต่เราก็ไม่ได้ส่งก็นั่งคิดกระวนกระวายใจอยู่ค่ะ อืม อยากจะเล่าเรื่องจิตใจค่ะ วันนี้พอดีได้โทรไปหาเพื่อนค่ะ แล้วเพื่อนก็บอกว่า เออ เดี๋ยวนี้นะ อืม ไม่ได้คุยกันเลยนะ บอกว่าเออนานแล้วนะ คิดถึงอยากคุยด้วย แล้วเพื่อนบอกว่า อืมอ่า น้องเมื่อเมื่อก่อนนั้นเขาเขาเป็นเพื่อนนะคะเขารุ่นน้องเขาเขาเป็นรุ่นน้องเขาบอกว่าเมื่อก่อนนั้นเขาว่าศรัทธาในในตัวพี่กนามากเลยเนาะพี่กนาถึงจะเป็นผู้หญิงเนาะทำงานเก่งทำบ้านรับเหมาบ้านเป็นหลังๆเนาะแต่ว่าพอป่วยนี่ทำไมอ่ะคนที่เก่งคนที่กล้ามันหายไปไหนหมดเลย แล้วทีนี้กนาก็บอกว่าเออน้องเออพี่อยากจะทำไม่กลัวไม่ไม่กลัวตายนั่นแหละ แต่ว่าเอ๊ะทำไมมันมันกลัวอยู่มันก็ทุกข์อยู่แบบนี้ไม่รู้จะหาทางออกยังไงดี เสร็จเลยบอกว่า เออแล้วดูแต่แล้วจะเอาแรงมาจากไหนอ่ะกินแต่ผัก กินแต่ผัก กินแต่ผลไม้จะเอาแรงมาจากไหนอ่ะยิ่งนับวันก็ยิ่งผอมไม่มีแรงแทนจะอยู่ได้สักปีสองปี ถ้าอยู่แบบนี้ก็คงอยู่ไม่ได้นานหรอกขณะก็มานั่งทุกข์ใจหล่าอีทำไมเขาพูดแบบนี้แต่ในใจลึกๆอะค่ะ ในใจลึกๆบอกว่าเขาไม่เข้าใจเขาไม่จะเขาไม่เข้าใจเราหรอกว่าเรากินแบบนี้เรามีความสุขแล้ว แต่ถ้าเราไปกินแบบเขาบอกกัน กินแบบโลกิยะอันมันจะทำให้เรามีทุกข์แต่ว่าความรู้สึกลึกๆอะค่ะความรู้สึกลึกๆเขาจะพูดยังไงเราก็ไม่สนใจถึงเราผอมเราก็ไม่สนใจ เราถือว่าเรากินและเรามีความสุข เราพอใจเราอยากกินแบบนี้ค่ะ ถึงวันนี้ก็มันคาใจอยู่ค่ะ อยากจะส่งคานบ้านให้ให้จิตอาสาทุกท่านจะช่วยช่วยได้ได้คลายทุกทุกใจค่ะ ที่ว่าเออเพื่อนบอกว่าจะผอมนะ จะไม่มีแรงนะ แต่ว่าเราก็ขอเกาะหมู่กลุ่มไปอย่างนี้แหละค่ะ จะจะไม่ออกไปไหนค่ะ ถึงจะผอมยังไงก็ไม่สนใจคำพูดที่ที่เขาพูดให้ให้ให้กนาฟังอะค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ มีพวกเราจิตอาสาทุกทุกคนหรือทุกท่านนะคะ ก็เจอแบบนี้มาเหมือนกันค่ะ ก็คือ ผอมนะขาดโปรตีนหน้านู่นนี่นั่นหลายอย่างค่ะ พี่น้องเป็นไงคะ ลองแชร์ความคิดเห็นดูค่ะพี่เล็ก
ใช่ พี่เล็ก พี่เล็กก็เหมือนกันค่ะ ไม่ไม่ทานไม่ทานไข่ คือคือผักปลาอะไรเนี่ยเขาก็เห็นว่าเราไม่ทานอยู่แล้วนะทีนี้ไม่ทานไข่ด้วยเนี่ย คนที่บ้านเนี่ย ติงเลยค่ะเออไม่กินไข่นะเดี๋ยวก็โง่หรอกอะไรอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ร่างกายก็ไม่แข็งแรงแล้วก็ผอมอะไรเงี้ยฮะ คือคือเราเราก็เข้าใจเขาอะนะคะว่าว่าว่าเขาไม่เข้าใจว่าการไม่ทานไข่มันดียังไง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอธิบายไปก็ไม่มีประโยชน์นะคะแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ให้อภัยเขาแล้วก็สักวันหนึ่งเขาคงเข้าใจเองนะคะ เหมือนกันทุกบ้านจะเจอกันแบบนี้ค่ะ
เขาเขาโอกาสแต่ว่านึกถึงคำอาจารย์สอนไว้ค่ะอาจารย์สอนบอกว่าอืม อ่า ทำทำทำยังไงให้เขาด่าเราหรือเขาว่าเราให้ได้แต่ว่ากันหนาก็มาคิดแบบนั้นเออไม่เป็นไรเขาว่าก็ว่าไปนะ ยอมยอมรับให้เขาว่าก็ว่าไปเพราะว่าอาจารย์บอกแล้วว่าเราวันจะทำไม่เหมือนคนอื่นสมมุติว่าเราให้ให้ให้ของของใครนะคะบอกว่าให้ไม่อยากอะไรไม่อยากได้คำตอบแทนอะไรทั้งสิ้นให้ไปแล้วไม่อยากไม่อยากได้คำตอบแทนนะคะในความรู้สึกที่อาจารย์สอนนะคะยังจำอยู่ว่าเออ ว่าให้ ให้แล้วไม่อยากเอาอะไรจากใครให้ได้แล้วก็ทำดีให้เขาว่าเขาด่าให้ได้เราก็ถือว่าเออเราจะทำไม่เหมือนคนอื่นก็ทำนะเพราะว่า หมอแพทย์วิถีธรรมนะคะอาจารย์หมอเขียวคือจะทำเหมือนเหมือนคนอื่นที่ที่เขาไม่ทำนะให้ทำกลับหัวค่ะ
ทำดีเรื่อยไปค่ะใจเย็นข้ามชาติค่ะเดี๋ยวผลมันมาเองค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณอรวรรณนะฮะมันเป็นมันเป็นผัสสะที่มากระทบนะครับถ้าอาจารย์บอกว่า ถ้ามีผัสสะมากระทบเราเนี่ยเราจะได้โชคนะฮะโชคถึงสามอย่างเลยนะครับสามชั้นเลยนะครับ <laughs> คุณอรวรรณได้โชคแล้วนะครับคุณอรวรรณทราบไหมฮะถ้าอาจารย์เคยให้ธรรมะไว้ว่าเวลามีเรื่องที่คนเขาด่าเราว่าเราเนี่ยมันเป็นผัสสะที่มากระทบเราเนี่ย เราจะโชคดีนะฮะได้โชคถึงสามอย่างเลยข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ เจอผัสสะไม่ดีได้โชคสามชั้นโอ้โหคือได้เห็นทุกข์นะครับ อันที่สองก็ได้ล้างทุกข์นะฮะ ส่วนอันที่สามเนี่ยเราจะได้ใช้วิบากกรรม เพราะว่าวิบากกรรมที่ไม่ดีเนี่ยร้ายนั้นก็จะหมดไปดีก็จะออกฤทธิ์ให้มากขึ้นดังนั้นคุณอรวรรณก็ยินดีเลยครับยินดีรับในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะครับคุณอรวรรณนะครับแล้วคุณอรวรรณก็ เลวร้ายทั้งหลายที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณอรวรรณก็จะได้หมดไปแล้วก็จะ สิ่งที่ดีก็จะออกฤทธิ์แทนนะครับ คุณอรวรรณได้โชคแล้วครับ สาธุนะครับ
สาธุค่ะ
ขอแชร์สภาวะเรื่องอ้วนค่ะ เจริญธรรมค่ะคุณอรวรรณ จะบอกว่า ถ้ามีคนทักเนี่ยค่ะต้องถือว่าโชคดีนะคะ เราอ่ะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของแพทย์วิถีธรรมแล้วค่ะเพราะเป็นขั้นตอนแรกเลยอะค่ะที่ทุกคนต้องเจออะค่ะ เพียงแต่ว่าเจอแล้วเราจะสู้ผ่านหรือเปล่ากุ้งจำได้ครั้งแรกที่เจอนะคะ กุ้งไปอยู่ที่สวนหนึ่งแล้วกุ้งตัดผมแล้วกุ้งก็ไปนั่งนั่งบ่นนะคะว่าแบบ ที่บ้านบ่นเยอะมากคือเจอหน้าใครก็บ่นอะแล้วแล้วแล้วมีคำพูดคำพูดหนึ่งเนี่ยนะคะไม่ใช่คำพูดหนึ่งค่ะหลายคนพูดเหมือนกันหมด เอาน่ะให้ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็จะหายเองให้เราทำใจ เราก็คิดว่าทำไมไม่หายสักที จำคำของคุณป้าย่านางท่านพูดได้ว่าเขาบอกว่า เนี่ยค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงแรกร่างกายเราอ่ะเหมือนผีเสื้อ ที่ตอนที่มันเป็นหนอนเป็นดักแด้ มันจะมีความน่าเกลียดอ่ะ เดี๋ยวผ่านไปปีสองปีเนี่ยพอร่างกายเราเริ่มฟื้นตัวเนี่ย มันก็ขยับปีกสวยงามคำพูดนี้ยังติดเลยนะคะแต่ของกุ้งสองสามปีก็ไม่สวยงามอะค่ะแล้วเพราะอะไรรู้ไหมคะ คิดมากค่ะนั่งคิดเมื่อไหร่เขาจะหยุดพูดกับเราสักที พอเรายิ่งคิดอะค่ะ เราทั้งผอมหน้าก็แก่เหี่ยวก็เหี่ยวย่นก็ย่นส่องกระจกดูอะก็รู้ว่าตัวเองนี่หน้าแบบหน้าเย็นมากอะค่ะ จนกระทั่งทุกวันนี้นะคะกลับไปดูหน้าตอนนั้นอ๋อสมควรแล้วล่ะที่ใครๆก็ทัก เพราะว่าเราเราเครียดไงคะ แต่กุ้งจะบอกว่า พอวันหนึ่งอะค่ะเราไม่ได้สนใจตรงนี้ สิ่งที่คนรอบข้างพูดนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อบ้านแม่พี่น้องเพื่อนคือทุกคนเลยค่ะแล้วไม่ได้ ไม่ได้พูดแค่วันเดียวนะคะทุกวัน บางวันนี่ได้ยินวันละละหลายๆรอบ แต่พอเราปฏิบัติได้เนี่ยพอเราไม่สนใจจริงๆอะค่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีใครมาพูดด้วยเลยนะคะว่าผอมไปเดี๋ยวนี้พอพอพอเริ่มเข้าเข้า เข้าตัวแล้วอะค่ะเริ่มอยู่ตัวค่ะตอนนี้เริ่มพองขึ้นแล้วอะค่ะก็เลยจะบอกว่า ความอ้วนความผอมอะมันไม่ใช่สิ่งสำคัญนะคะอาการหาสิ่งสำคัญคือใจของเราอะค่ะและสิ่งสำคัญคือว่าเราเบาสบายหรือเปล่า กุ้งเชื่อมั่นเลยนะคะว่าวันนี้ค่ะที่อากันหาบอกว่าใครๆก็มาบ่นเนี่ย พอวันหนึ่งอะค่ะถ้าอากันหาผ่านตรงนี้ไปได้ค่ะอากันหาก็จะยิ้มเหมือนกุ้งอะค่ะว่าอ๋อ เราเข้าใจแล้วที่วันน้องพี่พี่นะพี่น้องพูดกับเราอะ เป็นแบบไม่รู้กี่สิบคนนะคะเราไม่เข้าใจอะค่ะแต่พอวันหนึ่งที่เราผ่านจุดนั้นมาได้เราก็นั่งหัวเราะว่าเราเป็นบ้าอะไรมาตั้งสองสามปีเราถ้าเราไม่คิดเราไม่เครียดเรายึดเรื่องหลักเบาสบายอะค่ะชีวิตเราก็จะผาสุกอะค่ะร่างกายเราไม่ต้องสนใจเลยนะคะเพราะสิ่งที่สวยงามอะค่ะมันอยู่ในจิตใจเราค่ะสาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องกุ้ง
พอพอโอกาสอีกนิดนึงค่ะแล้วแล้วทีนี้เพื่อนก็บอกว่าเออดูค่ะเขาก็ป่วยเหมือนกันนะเขาเขาก็เป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์เหมือนกันนะเขากินกุ้งเขากินปลาเขากินไก่ แล้วพี่กันหนานี่ไม่กินเลยดูแต่ผอมไอเราก็เออช่างมัน ผอมก็ผอม เขาพูดยังไงก็เราไม่สนใจเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปสนใจเขาพอเรากินแล้วมันกินไม่เข้าอะค่ะเพราะว่า เพื่อนเพื่อนบางทีอยู่กับเพื่อนนะคะเพื่อนทำโน่นทำนี่ก็เวลาเขาเขาต้มกุ้งต้มไก่อะไรแบบนี้ค่ะก็เฉยเฉยไม่ไม่ไม่รู้สึกอยากค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ
ค่ะจะบอกอาการหาว่า ดีแล้วค่ะ จะบอกว่าจริงๆอ่ะสิ่งหนึ่งที่เราลองดูนะคะ คือกุ้งเองก็พอมามองย้อนไม่ต้องชาติที่แล้วอะค่ะ เป็นชาตินี้อะค่ะชอบไปจู้จี้จุกจิกกับคนอื่นนะคะ ชอบไปบอกอู้อย่างนี้ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดี พอตอนพอตัวเองได้มารับอะค่ะโอ้โหมันเต็มเต็มเลยอะค่ะ ถือว่าก็ยังรับน้อยอะค่ะ เราลองดูนะคะว่าชาตินี้เราอะไปไปบอกใครไหมว่าโอ้อันนี้ไม่ดีแบบเราความปรารถนาดี เราเป็นผู้จัดการนะคะเราเป็นพรหมสามหน้าค่ะเราด้วยความหวังดีปรารถนาดีแล้วเราก็ไป บีบคอคนอื่นนะคะ คือกุ้งมองเห็นเลยนะคะว่ามันไม่ใช่ชาติชาติไหนค่ะ มันเป็นชาตินี้ที่กุ้งชอบไปบีบคอคนอื่นด้วยความหวังดีอะค่ะ ปรารถนาดีแล้วไปบอกอะค่ะ ตอนนั้นก็เลยรู้ว่าเออนี่แหละ การที่เราปรารถนาดีเราไปบีบคอคนเนี่ยทำให้เราทุกข์ใจ พอเรานึกตรงนี้ได้อะค่ะ เราก็เออพยายามพิจารณาค่ะ ถึงกรรมอะค่ะ แล้วก็ขอโทษขออโหสิกรรม อาการหานะคะ ไม่ต้องสนใจเลยค่ะ สิ่งที่เราสนใจอ่ะคือความเบิกบานในจิตใจอะค่ะ แล้วก็จะบอกว่าตอนเนี้ย เรามี เนี่ยสายด่วนทุกวันน่ะ เรามีเพื่อนอ่ะ เรามานั่งคุยกันเราเบิกบานนะคะ คือถ้าเพื่อนเราคุยอะไรก็แล้วแต่ที่เราคุยแล้วเรารู้สึกไม่ดี เราก็อย่าไปฟังอะค่ะ เวลาเราฟังอะไรเรารับสิ่งที่ดีๆอะค่ะ เรามองสิ่งที่ดีๆฟังแล้วก็เออเอาเวลาเนี่ยมาปราบกิเลสเราก็ลองดูว่าเออที่เขาพูดเนี่ยเราโกรธเขาไหมถ้าเราโกรธเราลองดูซิว่ามันเป็นกิเลสตัวไหน เราเรายึดอะไรหรือเปล่า เรายึดว่าเอ๊ะเราต้องหน้าตาสวยไหมเราอยากให้เขาเห็นว่าเราหน้าตาดีไหมหรือเรายึดอะไร เราลองมองหากิเลสดูอะค่ะเพราะว่าใช้โอกาสเนี้ยเป็นโอกาสที่จะหากิเลสอะค่ะ เป็นกิเลสจากความงามอะค่ะ เราติดยึดอะไรหรือเปล่า หรือว่าเราไม่อยากให้คนข้างบ้านกังวลหรืออะไรอะค่ะปัญหาก็ก็ลองลองมาดูอะค่ะ อย่าปล่อยเวลาค่ะ ตอนนี้มันเป็นโอกาสทองที่เราจะจับกิเลสมาตบตีเลยค่ะ ตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบขวาเลยค่ะนะคะ
น้องกุ้งคะเมื่อกี้นี้ที่พี่พี่เล็กฟังคุณอรวรรณดูท่าทางท่านเนี่ย เอ่อเอ่อไม่หวั่นไหวเลยนะคะก็เหมือนตรงกับทบทวนธรรมข้อห้าสิบเก้าเลยนะคะ เย่เย่เย่ไม่หวั่นไหวใจเป็นสุขค่ะดูแล้วฟังแล้วเอ่อท่านจะเป็นรู้สึกว่าท่านจะเป็นอย่างนั้นนะคะค่ะ ใช่ไหมคะคุณอา
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ให้กำลังใจค่ะขอบคุณอย่างสูงเลยค่ะ
สู้ๆ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ